สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้รักจังถ่ายทำไปเมื่อวันที่ 11 เดือนมกราคม ปี 2567 นะคะ เป็นตอนเช้าเลยนะคะ ตอนเช้าทุกครั้งทุกวันนะคะ ที่รักจังจะต้องลงไปรดน้ำต้นไม้ในสวนนะคะ แต่มีสิ่งเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ รักจังไม่ได้ไปรดน้ำต้นไม้คนเดียวเพียงลำพังแล้วนะคะ ตอนนี้รักจังมีน้องหมาเป็นเพื่อนเลยนะคะ มีน้องหมาตามติด2ตัวนะคะ เนื่องจากว่า <laughs> มีคนเอาน้องหมามาทิ้งไว้ที่สวนของรักจังเองนะคะ2ตัวนะคะ แล้วก็มีอีก1ตัวนะคะ น้องชายอุ้มมาเพราะว่าเขาไปทิ้งไว้ที่สวนของน้องชาย ดังนั้นรักจังจะมีน้องหมาในความปกครองตั้ง3ตัวนะคะ ก็ต้องดูแลรับเลี้ยงน้องหมาไปนะคะ ต่อไปนี้นะคะ รักจังจะไปไหนมาไหนเดินไปไหนน้องหมาก็จะตามติดนะคะ ตอนนี้ลงมารดน้ำต้นไม้ในสวนนะคะ ก็มีน้องหมา2ตัวมาเดินตามติดนะคะ ชีวิตเปลี่ยนไปตั้งแต่มีน้องหมานะคะ ขอบคุณเพื่อนที่รับชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ